สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว หมอเลี้ยบจี้รัฐบาลพูดให้ครบ อย่าสร้างความหวาดกลัวเกินจริง หมอเลี้ยบโพสต์เฟซบุ๊ก สิบหก ข้อ รัฐบาลอย่าสับสน ประชาชนอย่าหวาดกลัว แนะพูดให้ครบ โควิดสายพันธุ์อังกฤษ อัตราการตายลดลง สี่ เท่า หากเทียบจากสายพันธุ์เดิม นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี แกนนำกลุ่มแคร์ และอดีตรองนายกรัฐมนตรี โพสต์เฟซบุ๊กถึงสถานการณ์โควิดระบาด ระลอก สาม จากคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อ โดยมี สิบหก ข้อ เตือนรัฐบาลอย่าสับสน ประชาชนอย่าหวาดกลัว ซึ่งเป็นความเห็นส่วนตัวของผู้เขียน โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน มีรายละเอียดดังนี้ โควิดระลอก สาม รัฐบาลอย่าสับสน ประชาชนอย่าตื่นกลัว คำเตือน เป็นความเห็นส่วนตัวของผู้เขียน โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน หนึ่ง โควิด สิบเก้า อยู่กับมนุษย์มากว่า สิบหก เดือนแล้ว แม้เรารู้จักโควิดมากขึ้น แต่โควิดมีความคืบหน้าใหม่ๆ ให้ประหลาดใจอย่างไม่หยุดยั้ง สอง มนุษย์ค่อยๆลองผิดลองถูก จนถึงวันนี้ไม่มีใครข้องใจอีกแล้วว่า การใส่หน้ากาก ล้างมือ รักษาระยะห่าง เป็นกฎพื้นฐานที่ละเมิดไม่ได้สาม แม้วันนี้มีวัคซีนโควิดหลากหลายยี่ห้อ แต่ไม่มียี่ห้อไหนป้องกันโควิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแต่บอกได้ว่าไม่ทำให้ป่วยหนักและไม่ตาย สี่ ประเทศที่ฉีดวัคซีนมากแล้ว ก็ยังต้องเน้นการป้องกันโรคส่วนบุคคล จึงสามารถควบคุมโรคได้ เช่น อิสราเอล และอังกฤษ ห้า ประเทศที่ฉีดวัคซีนมากแล้ว แต่ประมาทละเลยการป้องกันส่วนบุคคล กลับมีการระบาดใหม่ที่รุนแรงอีกครั้ง เช่น ชิลี หก ดังนั้นวัคซีนจึงเป็นเพียงอีกตัวช่วยหนึ่งในการกด curve ให้ต่ำลง ไม่ใช่เป็นมาตรการที่ทดแทนกฎพื้นฐานเดิมได้ เจ็ด การฉีดวัคซีนจึงไม่ใช่การสิ้นสุด การใส่หน้ากาก ล้างมือ รักษาระยะห่าง และการไม่ฉีดวัคซีนหรือไม่มีวัคซีนฉีด ก็ไม่ใช่ความสิ้นหวัง เหมือนโลกกำลังจะแตกดับ แปด ตรงกันข้าม การฉีดวัคซีนอาจทำให้เกิดความประมาท แพทย์พยาบาลในบางประเทศที่ฉีดวัคซีนแล้ว แต่ไม่ระมัดระวัง หย่อนวินัยในการป้องกัน กลับติดโควิดมากขึ้น เก้า อย่างไรก็ตาม การเดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยง หลังจากการทำงานดูแลผู้ป่วย การประกอบธุรกิจบริการ และผู้มีโรคประจำตัว ยังต้องเดินหน้าต่อไป ควบคู่กับการกำชับเรื่องการป้องกันส่วนบุคคล สิบ ข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนที่มีมากขึ้นทุกวัน ชี้ให้เห็นว่าการจำกัดวัคซีนเพียงสองยี่ห้อ เป็นนโยบายที่ผิดพลาด เพราะวัคซีนยี่ห้อต่างๆ มีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง ยิ่งมีการกลายพันธุ์ของโควิด ยิ่งทำให้เราต้องมีทางเลือกมากกว่านี้ สิบเอ็ด รัฐมีหน้าที่แสวงหาวัคซีนอย่างสุดความสามารถ การรอคอยให้ผู้ผลิตมาขึ้นทะเบียนก็ดี การขอให้เอกชนทำหน้าที่แทนก็ดี หรือการอ้างว่าวัคซีนขึ้นทะเบียนฉุกเฉิน มีข้อกำหนดในการฉีดก็ดี แสดงให้เห็นว่าผู้รับผิดชอบไม่ได้ติดตามสถานการณ์ของวัคซีนอย่างใกล้ชิด และทำงานเชิงรับมากกว่าเชิงรุก สิบสอง ในขณะเดียวกัน การประโคมข่าวว่าการระบาดระลอกสามอาจรุนแรงขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่า เป็นการสร้างความหวาดกลัวเกินจริง ไม่มีหลักฐานใดๆทางระบาดวิทยา สิบสาม นอกจากจะบอกประชาชนว่าการระบาดของสายพันธุ์อังกฤษง่ายกว่าเดิม หนึ่งจุดเจ็ด เท่าแล้ว ควรบอกด้วยว่าอัตราการตายของสายพันธุ์อังกฤษลดลงจากสายพันธุ์เดิมกว่า สี่ เท่าด้วย แม้มีข้อมูลว่าอัตราตายสูงขึ้นจาก หก คนใน หนึ่งพัน คน เป็น เก้า คนใน หนึ่งพัน คน แต่นั่นเป็นในกลุ่มผู้สูงอายุ ส่วนคนวัยทำงานจำนวนมาก แทบไม่มีอาการ และอัตราตายน้อยลงมากดังนั้นจึงควรเตือนให้ระมัดระวังในกลุ่มผู้สูงอายุ แต่ไม่สร้างความตื่นตระหนกเกินจริงในกลุ่มคนทั่วไป สิบสี่ มาตรการในปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้ว สิบ เท่า ไม่ได้หมายความว่าการติดโรคจะเพิ่มขึ้น สิบ เท่า เพราะมาตรการเดิมเป็นการขี่ช้างจับตั๊กแตน เช่น การปิดเมืองอย่างเหวี่ยงแห ปิดเมืองนานเกินไป ปิดกระทั่งธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำ การประกาศเคอร์ฟิว ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน เหล่านี้ไม่ใช่มาตรการที่ได้ผลในการควบคุมโรค แต่เป็นมาตรการที่เกิดจากความไม่รู้ และการสร้างกระแสความกลัว สิบห้า ดังนั้นรัฐบาลและผู้รับผิดชอบต้องมีสติไม่สับสน รู้ว่ามาตรการไหนได้ผลจริงหรือไม่ได้ผลจริง ขณะเดียวกันก็เตรียมจัดระบบการตรวจหาเชื้อ รองรับผู้ป่วย และการเร่งหาวัคซีน เพื่อพร้อมรับมือในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด แต่ที่สำคัญคือต้องไม่สร้างความหวาดกลัวเกินจริงในหมู่ประชาชน สิบหก ส่วนประชาชนต้องมีสติพิจารณาเรื่องโควิดอย่างรู้เท่าทัน ไม่ตื่นกลัวแต่ไม่ประมาท และป้องกันส่วนบุคคล ทั้งใส่หน้ากาก ล้างมือ รักษาระยะห่างอย่างจริงจัง ผมมั่นใจว่าถึงยังไม่ได้ฉีดวัคซีน เราก็ป้องกันโควิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวเราเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ